แขตอนนั้นฟันเธอหล่อนเหลืองๆตอนมาแบบทำไมเดี๋ยวนี้หล่อนฟันขาวจั๊วะเลยแข
ขาฉัน
ไหน
ทำไม
ค่ะ
ยิ้มเลยกันหนูยิ้มเลยกัน
นี่ ยิ้มสวยเสน่ห์ของนางคือรอยยิ้ม
หมด
ยาสีฟัน Wonder Smile นะฮะ
เฮ้ยพี่เราเคยลองใช้แจ็คต้องลองใช้
ดีมาก
เป็นไงพี่
มันจะเย็นแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นสมุนไพร
ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วเป็นความรู้สึกที่มันใช้ก็คือเวลาใช้ใช้นิดเดียวเพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นแล้วพอเราแปรงไปอ่ะตัวยาสีฟันอ่ะมันจะแตกฟองคือใส่ใช้นิดเดียวแป๊บเดียวแปรงไปฟองเต็มปากเลยพอใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกสดชื่นทันทีเพราะว่ามันมีสมุนไพร12
เอาเหรอ อืม
ชนิดนะมีวิตามิน
อ๋อ เออ
3 ชนิดก็คือ C E B 2
ครับ
ยาสีฟันตัวนี้พี่ลองใช้มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไร
เหมือนเราบ้วนปากเหมือนเราใช้น้ำยาบ้วนปากตลอดเวลา
นะ
อืม
ใช่แล้วสำหรับใครที่กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องขอบอกเลยอันนี้ดีมากเพราะฉะนั้นเป็นกาแฟมันจะมีคราบเพราะ
คราบ
โอ้ฉันทานกาแฟดำเยอะมาก
ฉะนั้นเรื่อง ใช่
เธออันนี้ดี
ฟันขาว
เหรอ
แล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากคือปัญหาต่างๆในโรคของช่องปากเนี่ยมันช่วยได้ไง
ลองเปลี่ยนแล้วจะเห็นความต่างตัวนี้มันตอบโจทย์หมดเลยที่สำคัญยับยั้งแบคทีเรียในห้องปากหนึ่งหลอดแค่นี้เขาใช้กันยังไงหนู
หนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้350 ครั้งแค่นี้นิดเดียวเท่าเม็ดข้าวโพดนิดเดียว
นิดเดียว
นี่แจ็คแกลองดมดูนี่
เท่านั้นจริงๆ
มาสิ
คุณดูมันจะเป็นกลิ่นสมุนไพรเย็นเฟรช
ใช่
เออเป็นคุณ
บีบเท่าเมล็ดถั่วเนี่ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเด็ก3
ใช่
ปีขึ้นไปก็ใช้ได้ที่สำคัญออร์แกนิกไม่มีสารเคมีเลย
ใช่ ถูกต้อง
นี่
ยาสีฟัน Wonder Smile นะอยากให้ลองใช้กันทุกคนดีจริงๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องดูแลรักษาฟันของดิฉันค่ะ
ครับ ไหนยิ้มเลยกันหนูยิ้มเลยกัน
นี่ ยิ้มสวย
วันนี้พี่สุมีเรื่องดีๆมาแชร์แล้วก็มาบอกต่อนะคะ คือพี่สุเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฟันไม่แข็งแรง และที่สำคัญฟันเหลือง แต่ตอนนี้ไม่เหลืองนะ จะเล่าให้ฟังว่าที่มันเหลืองเพราะเหตุอะไรพี่สุเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากคราบกาแฟจะติดฟันตลอดเลย แล้วก็เคยลองไปซื้อยาสีฟัน คือลองมาทุกยี่ห้อแล้ว แต่มันก็ไม่ตอบโจทย์เรา มันแก้ปัญหาของเราไม่ได้ จนวันหนึ่งมาเจอยาสีฟันเนี่ยค่ะ Wonder Smile ค่ะ เจอโดยบังเอิญนะ เขาไป talk ในรายการของเรา แล้วก็ให้ฟรีมาหนึ่งหลอด เราก็เลยลองแปรงดู เชื่อไหมคะ ใช่มา มันรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าไอ้คราบกาแฟที่มันติดตามฟันเราอะ มันเริ่มจางเริ่มจางภายในไม่กี่วันนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราลองยาสีฟันมาหลายยี่ห้อมาก แต่มันไม่สามารถเอาขจัดคราบเหลืองที่ฟันเราออกได้ แต่ Wonder Smile เนี่ย ช่วยได้ค่ะ และที่สำคัญไม่ต้องบีบไม่ต้องเยอะด้วยนะนิดเดียวค่ะ อันนี้ถือว่าเยอะไป เท่าเม็ดถั่วเขียวก็พอค่ะ ชอบตรงที่บอกว่ามันเป็นยาสีฟันด้วย แล้วก็เป็นเหมือนน้ำยาบ้วนปากไปในตัวด้วย เวลาแปรงเราจะรู้สึกลมหายใจเราหอมมาก ฟันเราสะอาด ปากเราสะอาด รู้สึกสดชื่น เราก็จะรู้สึกมั่นใจเนาะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เปลืองสตางค์ที่จะต้องไปหาหมอแล้วขูดหินปูนบ่อยๆสุดใช้มา6 เดือนแล้วนะ ปกติ6 เดือนนี้ต้องเสีย ตังค์ไปขูดหินปูน2 รอบแล้ว แต่นี่ไม่มีเลย ที่สำคัญก็คือปากหอมมาก น้ำลายไม่บูด ปกติตื่นเช้ามา เราจะรู้สึกน้ำลายบูด เวลาแฟนมาเฮ้ย baby มา kiss morning เราจะไม่มั่นใจ แต่ทุกวันนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ วันเดอร์สไมล์จบทุกเรื่อง จบทุกปัญหาในช่องปากค่ะ
Wonder Smile อย่าให้แม่ต้องสอนเรื่องปัญหาในช่องปากเลยนะคะ อย่ารอให้สายเกินแก้เลยนะคะ เรื่องของฟันเหลืองน้ำลายบูดปากเหม็นนะคะ อ้าปากคุยกับใครก็หมดความมั่นใจนะคะ แม่น่ะลองใช้มาเยอะมาเยอะมากจนแม่มาเจอตัวนี้คือว้าวมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Wonder Smile หลอดเดียวรู้เรื่องค่ะเขาเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมคิดค้นและพัฒนาสูตรโดยเภสัชกรนะคะ ปั๊ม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 แค่นี้ เท่าเม็ดถั่วเขียวเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่มีรสชาติดีมากๆ แปรงง่ายรู้สึกว่าปากสะอาดมากตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ยับยั้งการแพร่เชื้อของแบคทีเรียได้มากกว่า 12 ชั่วโมงกลิ่นปากหายลมหายใจสดชื่น เขาทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกกล้ายืนยันเองว่าดีจริง เห็นผลจริงนะคะ ดังนั้นสนใจไปหาลองซื้อมาใช้กันได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
เมนูวันนี้ก็คือขนมจีนน้ำยาค่ะ แต่เชฟก็ไม่ลืมที่จะแปรงฟันนะคะ ด้วยยาสีฟัน Wonder Smile ตัวนี้ค่ะ บีบเท่าเมล็ดข้าวโพดก็พอ ใช้ได้ถึง 350 ครั้งเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก แถมตัวนี้ยังใช้นวัตกรรมใหม่ นาโนไมเซล่าและ อควาไนซ์ไอออนค่ะ ช่วยดีท็อกปากด้วยโมเลกุลน้ำนะคะทำให้ช่องปากในสุขภาพดีขึ้น ลดการสะสมแบคทีเรียนะคะ และยังใส่สมุนไพรถึง 11 ชนิดเลยค่ะ หลอดนี้ขาดไม่ได้พกพาง่ายด้วย ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ตามด้านล่างนี้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟิร์สจะมาแนะนำตัวช่วยในการดูแลช่องปากกันค่ะ นี่เลยค่ะ ยาสีฟัน Wonder Smile ค่ะ ยาสีฟันตัวนี้นะคะ เป็นยาสีฟันเจ้าแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ที่รวม 2 นวัตกรรมเอาไว้ด้วยกัน อันแรกเลยนะคะ คือนวัตกรรมนาโนไมเซล่าค่ะ อันที่2นะคะ นั่นคืออควาไนท์ไอออนเป็นนวัตกรรมที่ใช้โมเลกุลของน้ำนะคะ ในการช่วยดีท็อกช่องปากและซอกฟันได้เป็นอย่างดีค่ะให้ฟันของเรานะคะขาวใสถึง 5 ระดับเลยทีเดียว ยังมีคุณประโยชน์จากสมุนไพรกว่า 12 ชนิด เรียกว่าเป็นทั้งยาสีฟันและก็น้ำยาบ้วนปากไปในตัวเลยค่ะ
ตั้งแต่ใช้ยาสีฟัน วันเดอร์สไมล์ตัวนี้นะคะเหงือกที่เคยระบมหลังจากถอดฟันปลอมแล้วก็หายค่ะ แล้วก็ตื่นเช้ามาน้ำลายที่เหนียวที่บูดและเหม็นก็หายค่ะ วันเดอร์สไมล์เนี่ยเอาอยู่นะคะ ขอแนะนำผู้สูงอายุที่ใส่ฟันปลอมและไม่ใส่หนุ่มๆสาวๆแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เอาอยู่ค่ะ